โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับกับผมเกมชานะโอเควันนี้เราเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ เอ้ยอันนี้ก็มีอยู่ในโลกของผมเองนะฮะถามว่า Survival ไม่ทำทำอยู่นะฮะแต่ จะทำไอ้เจ้า อะไรอะ ผมจะทำไอ้เจ้า mod เอ้ยไม่ใช่ mod ไอ้เกมอะไรนะ Kingdom Clash นะฮะให้จบก่อนเลยนะฮะถามว่าจบที่จริงมันจบแล้วแหละแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะให้แบบเล่นภาคที่แบบเอ้ยเล่นด่านที่มันล็อกเปล่าถ้าจะให้เล่น ถ้าอยากให้เล่นกดไลค์เยอะๆถ้าไม่อยากให้เล่น ก็คอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยอยากเล่นไม่อยากเล่นอยากเล่นไม่อยากเล่นแล้วแต่นะครับโอเค วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเอ่อเจ้าอะไรนะ จะมาสอนสร้างเจ้าปืนใหญ่กันนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีของครับเริ่มต้นด้วยนะฮะ โอเค นี่คือวงจรที่เราจะทำครับ วงจรของปืนใหญ่คือวงจรรัวนะฮะรวนเลย นี่นี่นี่จากนั้นก็เอารีเวอร์เนี่ยมัน เอามาปิดสวิตช์มันนะฮะโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มบอกเลยนะฮะ โอเคก่อนอื่น ไม้ ใครที่เล่น Minecraft เยอะๆอาจจะรู้นะฮะว่าไม้เป็นไม้อะไรก็ได้นะมันก็ craft ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง ถ้าได้ไม้มานะฮะต้อง craft โต๊ะ craft ก่อนโต๊ะ craft วิธีทำแบบนี้ครับ วิธีทำเอาไม้มาสี่เอาสี่บล็อก นะฮะตัดได้เท่าไหร่ก็ได้ทำแบบนี้อ่าก็จะได้โต๊ะ craft มาอันนึงนะฮะโต๊ะ craft จะมีอยู่ทั้งหมดแปดช่องนะครับ โอเค จากนั้น ให้ทำการ craft stick ครับ stick วิธี craft แบบนี้นะฮะนี่คือ stick วิธี craft ของมัน นะฮะวิธี craft ก็จะได้มาประมาณเซียนนะสี่แท่งนะฮะ โอเคหลังจากที่ได้ stick เสร็จแล้วให้ทำการขุดเจ้า stone อันนี้ฮะ เจ้า stone นี้จะหาได้จากไหนขุดด้านล่างครับแล้วอันนี้ผมเป็นโหมดอะไรนะมันจะเป็นหินแบบเนี้ย นะฮะมันจะเป็นว่างว่างๆเงี้ยอ่ะก็ห้ามใช้มือตบนะถ้าใช้มือตบมันจะช้ากับจะไม่ได้หินนะแนะนำว่าใช้เอ่อเจ้าอันนี้ฮะ pickaxe ครับผม แนะนำว่าใช้เจ้า pickaxe อันนี้นะฮะ pickaxe ก็คือขุดแล้วมันจะได้ stone ธรรมดามาฮะอันนี้นะครับก็จะได้มานะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ งั้นผมมาประดับเฉยๆไม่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 ต้องไม่ต้องไปสนใจมันวิธี craft เจ้าพี่เอ่อ อะไรนะ wooden pickaxe นะฮะก็คือวิธี craft ก็เอาไอ้นะ วิธี craft ก็เอาแป๊บนึง วิธี craft ก็เอา pickaxe เอ้ย stick นะฮะแล้วก็ไม้โอ๊กไม้ไม้อะไรก็ได้ครับจะเป็นไม้อันนี้ก็ได้แต่ต้องแปรรูปนะฮะคือเอามาวางสี่ช่องตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะมองไม่เห็น นบ อ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวผมอ่ะผมให้ให้ดูเลยอ้าว เชื่อ โอเค นี่ครับ G M E Game Mode ศูนย์ G O D E นี่อะไรก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะเราเล่นกันนะฮะนี่ เอามาอ่าก็จะได้มา เอามาก็จะได้มาใช้เหมือนกันครับแค่สีไม้มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม ก็ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยนะฮะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ พอได้มาเสร็จแล้วขุด stone ก็จะได้มาเป็น cobblestone นะฮะ พอขุด cobblestone เสร็จปั๊บ ให้ทำการ craft เจ้า pickaxe นะฮะของหินนั่นเองนะวิธี craft ก็เอา stick มาทำเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแค่เป็นนี้เป็นก้อนหินนะฮะ ก็ให้ขุดเจ้าแร่นี้ครับนะฮะซึ่งแร่ตัวนี้ ขุดแล้วมันจะได้บล็อกไม่ต้องตกใจครับคือคุณต้อง craft เตาเผาวิธี craft เตาเผาก็อันนี้ครับเอาขุด stone มานะฮะ cobblestone มาก็จะได้เตาเผามานะฮะ โอเค ก็จะได้มาเป็นงี้ถามว่าด้านล่างเป็นอะไรด้านล่างแนะนำไว้ใส่อันนี้ ซึ่ง นี่คือแร่ของมัน นะฮะนี่คือแร่ของมันซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอที่นึงมันจะได้เยอะมากนะฮะแบบเราใส่ใส่อันนี้เอ้ยอันนี้เหรอวะอย่างเงี้ยใส่เพื่ออะไรใส่เพื่ออะไรนะฮะ นี่ครับ คุณได้อันนี้มาใช่ไหมคุณก็เผาครับมาก็รอตรงนี้ครับรอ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 นะฮะมันก็จะได้เหล็กนะฮะอันนี้คือแล้วแต่คุณนะฮะนี่มันก็จะได้ iron อันนี้มา iron ingot แท่งเหล็ก เอาโอเค ก็จะได้ iron ingot มานะครับอืม ก็จากนั้นก็ทำการ craft อีกครับ stick แล้วก็ iron ingot สามอันนะก็จะได้มา ถามว่า อันนี้คือจะไวนิดนึงถามว่าสามตัวเนี้ย มันแตกต่างกันตรงไหนมันก็แค่มันไวเท่ากันหรือเปล่า สรุปว่ามันไวไม่เท่ากันครับอีกอันนี้พังง่าย ขุดช้าด้วยอันนี้พังยาก พังแบบระดับที่แบบเอ่อขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ขุดไวนิดนึงอันนี้คือขุดไวสุดๆนิดนึงหรืออยู่ระดับ ปานกลางฮะ อ่าอันนี้นะฮะของเหล็กนะฮะส่วนที่จะขุดไวที่สุดก็คือนี่ diamond นะฮะ diamond จะเป็นของ แบบนี้เลย นะฮะ จะหายากนิดนึงครับแบบนี้ diamond ขุดทีนึงก็จะได้หนึ่งเม็ดไม่ต้องเผานะฮะโอเค หลังจากที่เราได้เจ้า pickaxe เด pickaxe iron มาเสร็จแล้วก็ทำการขุดเจ้า redstone block ครับ พอขุดเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีโอกาส drop อันเนี้ย ตอนนะฮะสามถึงสี่อันนะฮะ ก็เราใช้ประมาณห้าอันใช่ไหมอืมก็ขุดประมาณสองบล็อกก็จะได้มาเอง โอเคหลังจากที่ แนะนำไปแล้วนะฮะอาจจะมึนๆนะ อาจจะมึนๆนะฮะโอเค ก็ วิธี craft เจ้าสิ่งที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คืออยู่ด้านบนนี้ นี่คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับผมแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะฮะผมจะเลือกเป็น stone นะฮะโอเควิธี craft เจ้า dispenser นะครับง่ายๆ เอา cobblestone มานะฮะเจ็ดอันวางรอบอย่างนี้ธนูต้องเป็นธนูที่ยังไม่ได้ใช้เท่านั้น ถ้าเป็นธนูที่ใช้แล้วธนูที่ใช้แล้วเป็นยังไง แป๊บหนึ่ง ธนูที่ใช้แล้วมันจะมีขอบสีเขียวติดตรงนี้นะฮะ โอเคอันนี้คือธนูที่ใช้แล้วก็ไม่สามารถ ถ้าธนูที่ใช้แล้ว วางแล้วก็ redstone มันจะไม่ขึ้นนะฮะ โอเคก็จะได้มาอันนี้อันนึงนะฮะก็จะลงทุนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้มีความสามารถอะไรเดี๋ยวผมบอกครับใครที่เล่นอาจจะรู้ฮะ โอเค จากนั้นทำการ craft redstone torch ครับ redstone torch นะฮะนี่ redstone เอ่อ stick นะฮะเท่าเหมือน coal เลยนะก็ได้มาประมาณสี่อันไว้ก็หนึ่งอันนี่แหละจำไม่ผิดนะ โอเค ต่อไปนี่คือกระสุนครับ นี่คือกระสุนที่เราจะทำ กระสุนใส่ได้สองแบบนะฮะใส่ได้กี่แบบไม่รู้นะฮะใส่เป็นไข่ก็ได้ใส่ไข่ใช่ไหม เป็นไข่แล้วก็เป็นหิมะใช่หิมะ snow snow นี่ก็สามารถใส่ได้นะฮะสองตัวนี้ นะครับใส่ได้แต่ผม แล้วแต่ท่านผู้ชมครับอยากได้แบบไหนแล้วแต่นะฮะเลือกเอานะครับ นะฮะก็ ก็ นี่คือลูกธนูนะฮะ drop จาก skeleton นะฮะหรือจะ craft เองก็ได้นะฮะโอเควิธี craft อาจจะรู้กันแล้วเนาะ โอเคส่วนอันนี้ หายากนิดนึง มันไม่มีเลยแหละนะครับมันไม่มีเลยแหละ นะมันไม่มีเลยแหละครับ โอเควิธี อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะทำกัน นะฮะจะทำเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูแล้วกันนะฮะ แป๊บนะ โอ้ ไม่ติดอะแป๊บนึง
แม่ไปไหน โรงเรียนน่ะ
ทุบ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 ไปกันทุบไปกันนะทุบไปกัน ทุบไปกัน นะทุบไปก่อนนะ
หาไอ้ร้องของเราหาทางแม่แม่ของเรา เอาทายไม่อยากว่าว่าทายไว้นี่เอาไว้อย่า เนี่ยทายไว้เนี่ย
นะทุบไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะสอนสร้างนะฮะโอเค นี่ยังไม่ต้องสอนฮะเดี๋ยวผมทุบก่อนแป๊บนึง โอเค ปืนใหญ่ของเรานะก็จะทำแบบนี้นะฮะ คือสามารถ โอ้ยเสียงดังว่ะ อันนี้ เป็นจุดศูนย์กลางครับผม ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้แต่ไม่สามารถไปทางนี้ก็ได้ฮะไปทางขวาไปทางตรงไปทางซ้ายไปทางขวาไปทาง อะไรได้หมดนะฮะซ้ายขวาหน้าบนนะฮะหลังได้ทั้งหมดแต่ยกเว้นด้านเฉียงครับไม่สามารถทำได้นะฮะ ถึงทำได้ก็ใส่อุปกรณ์อะไรยากนิดนึงนะฮะใส่ยากมากเลยแหละนะฮะ โอเค มาพูดถึงวิธีการทำบ้างดีกว่าหนึ่งเลยเตรียมบล็อกมาครับบล็อกนี้เอาอะไรบล็อกอะไรก็ได้ครับจะทำเป็นแนวนอนก็ได้จะทำเป็นแนวตั้งก็ได้นะฮะ โอเคผมผมจะทำแนวตั้งให้ดูก่อนนะ แนะนำไว้สูงประมาณ ห้าบล็อก นะความยาวประมาณนี้ห้าบล็อก นะฮะแล้วแต่เลยนะครับผมความยาวแนะนำไว้ทำห้าบล็อกเหมือนกันนะฮะ โอเคแล้วก็วางตัวนี้อีก อ่าอันนี้เป็นหกบล็อกแล้วนะ นะหกบล็อกแล้วนะฮะ โอเค ต่อขึ้นครับ ต่อขึ้น ต่อขึ้นนะครับ โอเคต่อขึ้นนะ ต่อขึ้นเรื่อยๆครับต่อขึ้นเรื่อยๆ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 เลยนะฮะ ต่อแบบนี้เรื่อยๆใครอยากใส่ด้านในแล้วแต่ตามสบายครับ จะใส่เป็นเสบียงใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ผมขอแบบเป็น stone แล้วกันนะให้แบบมันเหมือนแบบปืนใหญ่ ปืนใหญ่จะทำเป็นลักษณะอันนี้คือใช้ redstone นิดเดียวครับไม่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 จำเป็นต้องใช้ ที เอ็น ที นะฮะซึ่งมันใช้มันสร้างง่ายนะ แล้วแต่ครับความสูงเท่าไหร่แล้วแต่เลยนะฮะ อยากให้มันยิงไกลก็สูงนึงนะฮะสูงนิดนึงนะ นะครับ นะครับใส่ ด้านล่างไปนะฮะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ผมขอใส่แล้วกันประดับไว้สวยๆนั่นแหละนะฮะ <laughs> นะฮะโอเค ใส่ไป เนี่ยใส่ไป นะใส่ไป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 ก็จะได้มาเป็นงี้แล้วนะจากนั้น จะทำขอบให้ทำอย่างนี้ครับ วาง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 อีกอ่าแบบนี้ นี่ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน วาง ทุบก็นะครับทุบ วาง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 ทุบ วาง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  วาง โอเค ก็แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ แล้วก็ทำแบบนี้แล้วแต่ครับความกว้างความสูงแล้วแต่นะฮะ โอเคผมพลาดทำพลาดว่ะแป๊บนึง นะคือความกว้างความสูงแล้วแต่เลยนะฮะไม่บังคับ นะฮะ มันสี่บล็อกอะนะฮะ ผมสี่บล็อก นะฮะอ่าแบบนี้ อ่า มันก็จะได้สามบล็อกนะทุบแบบนึง ทุบอันนี้อันนึงครับ แล้วแต่ฮะจะสร้าง กี่อันแล้วแต่นะฮะต้องคำนึกถึง dispenser ด้วยนะฮะ โอเคผมจะสร้างเท่านี้แล้วกัน มาวางครับ วางวางทุบวาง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  นะแล้วก็วาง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 ต่อครับ แล้วแต่ครับความกว้างความสูงความยาวแล้วแต่นะฮะ โอเคมาพูดถึง ตอนนี้เลย นะฮะนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่าวางเสร็จแล้ว วิธีวิธีทำนี่คือเราจะทำเป็นวงจรแล้วนะฮะโอเค นี่แล้วแต่ครับจะเว้นหรือไม่เว้นแล้วแต่ผมเว้นนะ วาง redstone ตรงนี้อันนึง redstone อันนี้ตรงนึงอันนึงอันนึงอันนึงแค่นี้ฮะก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้วาง redstone torch อ่าแบบนี้ครับมันก็จะเป็นวงจรรวน โอเค วางครับนี่เป็น dispenser ไว้ปิดนะฮะ โอเค ก็ดีแหละครับ ต่อไป วาง อันนี้แนะนำว่าความสูงแล้วแต่เลยนะฮะ dispenser จะเอาเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่มาถึงสูงแบบนี้นะ ผมขอสองบล็อกแล้วกันนะ นี่ฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ขอแบบนี้ดีอ่ะ นะมันสวยดินะ โอเค โอเคครับประมาณนี้นะ อ่ะฮะหลังจากที่แล้วเอ้ยทำไมต้นในมันว่างอ่ะผมถึงบอกไงครับว่า ใส่อะไรก็ได้ใคร ใคร snow นะ S S O S N O W นี่ฮะ snow arrow arrow ก็คือธนูครับผม ธนู แล้วก็ลูกไฟครับผม นี่ใส่ได้สี่อันนะซึ่งผมจะยกตัวอย่าง ลูกไฟจะยิงได้ไกลนิดนึงนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปนะฮะ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสามนะ โอเค นี่ครับใส่ไปเลยใส่เต็มไปเลย เอ้ยแม่งไม่พอว่ะ ผมว่าใช้เยอะครับผม แล้วแต่ฮะจะใส่จะใช้กี่ช่องแล้วแต่ครับผม ผมจะใช้ให้เต็มเก้าช่องเลยแล้วกัน นะฮะ แล้วแต่ใส่เก้าช่องแล้ว โอเคใส่เต็มเก้าช่องเลยครับ อืมเหลือสามอัน ทิ้งแม่งเลยนั่น โอเควิธีการทำงานแบบนะ เดี๋ยว เอาเนอร์เชดมา โอเค ผมฝากของไว้ก่อน ประมาณสี่อันวะน่าจะสี่นะ โอเคครับ นี่เป็นสโนว์บอลนะ โอเควิธีการทำงานนะฮะ หลังจากที่เราใส่พวกนี้เสร็จแล้วอ้าว ยังไม่เสร็จดีกว่า แป๊บนะ โอเคก็จะได้ประมาณเอ้ยอ๋อ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ โอเค โอเค แบบนี้นะฮะ ใส่ธนูเรียบร้อยมาแล้วนะครับ มาดูการทำงานบ้างดีกว่า การทำงานก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะซึ่ง monster มันจะทยอยเกิดเกิดเกิดใช่ไหม นะฮะ นี่ครับก็ สมมุติว่าเอาไปเล่นไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้อะไรนะไอ้อนิเมะอะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นเอ่อเจ้าอะไรนะ ไอ้ที่เป็นเจ้าอะไรอะ ที่มันให้กันป้องกันบล็อก Ender เออไอ Ender Stone อะอันไหนอันไหนวะ Ender Ender Stone S T O R ใช่ไหม Ender Stone นะฮะ Ender Ender Stone นะครับ โอเค พูดถึงการทำงานบ้าง นี่คลิกเข้าไปครับน่าเห็นไหม อ๋อแล้วถามว่ามันไม่ติดแต่ด้านล่าง แล้วแต่ครับ จะทุบตรงนี้ออกก็ได้ แล้วแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ นะฮะ เห็นไหมคือความกว้างมันจะเท่านี้ฮะนิดเดียวเองธนู นะแนะนำว่าให้ตั้งแบบนี่อ่ะสมมติว่านี่เป็นกำแพงอ่ะ ก็ต่อยันยาเลยใช่ไหมอ่า แล้วเอาเครื่องนี้มามาใส่ธนู เหมาะมากนะฮะ คือเอาเอาตัวอะไรก็ได้ครับ มามาแบบ แบบ player ที่ว่าแบบ player จะมาทางไหน คือแนะนำว่าแบบเว้นเว้นประมาณ ห้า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 บล็อกนะแล้วแล้วทำอันนึงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ทำ dispenser เนาะพวกที่เหลือ ถ้าแบบมันมีเจ้าอะไรเนาะ แล้วก็อะไรก็เอ้ยแป๊บนึงลดเสียงเกมไม่ดังดังดังเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงผม อะไรวะ นี่ครับ เนี่ย ถ้าเขามาแถวๆนี้เขาอาจมันอาจจะยิงไม่โดนนะ ก็อาจจะทำด้านล่างอันนึงอ่าอันนี้ก็ไม่ว่า นะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ย อีเมฆแป๊บนึงดิ เอออัดคลิปอยู่นะ โอเค ก็จะยิงประมาณนี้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 แป๊บนึง สลับ Freedom นะ เออ กูอัดคลิปอยู่ โอเค นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มันก็ยิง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 ไปงั้นแหละนะ นะฮะ ซึ่ง
นี่จะเป็นผู้หญิง
ยิงยิงไป อ่า บางอันก็จะหมดแล้ว บางอันก็ยังไม่หมด นี่ อยู่ได้นานนะ ใส่เก้าอันอยู่ได้นานมากนะ คือ ครับนะ อ่ะ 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 ซอมบี้มันเกิดได้นะฮะ เพราะว่ามันเกิดยี่สิบสี่บล็อกนะครับ ก็เอาเจ้า เนี่ย อันนี้มาก็เอาทอชมาก็ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตกแต่งให้ จริงๆแล้วในเกมจริงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องตกแต่งก็ได้นะฮะ โอเค ก็ตกแต่ง นิดเดียวพอนะฮะ ไม่ต้องหรูเลยมากปืนใหญ่เรานะ เนี่ยนะ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก ช่องพวกนี้ก็ใส่ไปใส่เถอะนะ ดูดี สวย นะครับ นะ ใส่ใส่ไปเถอะนะ อ่ะ ถ้ามันหมดแล้วทำไง กดคันโยกครับ ไปนะฮะ มันหมดยังวะมันหมดยังวะนี่ยังไม่หมดนะฮะ หรือจะใส่เจ้าอันนี้มาก็ได้อ่าเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้จะยิงไกลนิดนึงนะฮะก็อาจจะ โอ พี นะฮะ โอ้ยพวกโซนด้านล่างมันไม่เต็มวะ อ๋อไม่พอบิท นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ เอาเอโลออกมา ใส่ ไม่พอกูกรีดอะนะ เออไม่พอ ไม่เป็นไรอันนึงกัน โอเคครับแล้วถามว่าไอ้ลูกไฟอ่ะมันได้มาจากไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ถ้าลูกไฟจะยิงได้ค่อนข้างไกลนิดนึงนะฮะยิง เห็นไหม อ่า อ่า เอ็ดไม่ซิ่งมันเลยคะ นะฮะ แล้วแต่ครับผมว่าจะ เอาอะไร เอาปืนใหญ่เป็นสีแดงก็ได้นี่ก็เหมาะ แต่ว่าจะลูกไฟผมไม่รับประกันนะ นะครับ มันมันมันนะฮะ ต้องพยายามจับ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  นะ เห็นไหมมันจะยิงไกลมากนู่นถึงนู่นโอ้โห Enderman ยังติดไฟอยู่เลย <laughs> โอเคครับ ก็ ไม่รับประกันนะว่าอันนี้มันจะไหม้หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ โอเคก็ เอาว่าคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ไอ้เจ้าปืนใหญ่นี้นะฮะที่ผมบอกครับแนะนำว่า เท่าไหร่ก็ได้ ใส่กระสุนอะไรก็ได้เป็น snowball snow เอ่อ snowball อะไร เอาอะไรก็ได้ใส่เนาะ ก็ เนี่ยมันจะยิงไกลมากนะเนี่ยดูดิ นะครับแล้ว player ก็สามารถตบได้เหมือนกันอะไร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  เนี่ยเห็นไหม เออ player ก็สามารถตบได้นี่ข้อเสียนะแต่ผมไม่รู้นะว่ามันตบแล้วมัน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 จะไปหาปืนใหญ่แล้วเปล่า เฮ้ยไม่ไปหาเว้ย นะฮะก็ดีอยู่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนเลยนะถ้าชอบดูนะ โอเคก็ ปิด โอเคฮะ ก็ขอฝากปืนใหญ่ไว้เพียงเพียงแค่นี้ก่อนเลยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะฮะโอเคมีอะไรก็คอมเมนต์เลยนะฮะอันนี้คือสาระไม่มีคนเพิ่งเพิ่งมีสาระเนี่ยเออ นะอาจจะเป็นสาระที่แบบ ทำยากนิดนึงนะก็แต่แรกได้แบบความสะดวกสบายนะแต่ถ้าหากว่า ปืนใหญ่เนี่ยมันจะสูงมันจะกว้างเท่าไหร่ก็ได้แต่ระวังนะฮะถ้าหากว่าคนใส่ธนู มันอาจจะติดปืนใหญ่นะถ้ากว้างเกินแนะนำว่าแบบเอ่อห่างประมาณ สามสี่ บล็อกนะครับก็ จะพอดีพอดีนะฮะมันก็จะยิงไปไกล ได้นะฮะโอเคธนู มาพูดถึงธนูก่อนธนูจะยิงได้ประมาณ ระดับกลาง อยากให้ใกล้ๆไฟลูกไฟครับผมนะฮะ โอเคก็ลูกไฟเนี่ยอาจจะไม่มีขายนะฮะ อาจจะมีมีแบบแล้วมันหายากด้วยนะฮะก็ แนะนำหลายคนก็อาจจะคิดว่าโอ้ไม่เอาแล้วระยะไกลอ่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วระยะไกลอ่ะไม่เอาแล้ว แล้วแต่ฮะแล้วแต่จะใส่อะไรก็ได้นะใส่ได้ทั้งไข่ snowball นะฮะ slime ball ที่ผมไม่รู้นะไหนลองดูดิเฮีย slime ball ไหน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  slime โอ้ช่างแม่งลองกันเองนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเลยนะบ๊ายบาย นะฮะสามสิบกว่านาทีแล้ว